อ๋อเข้ามาสวนกล้วยใช่ไหม สวนกล้วยเธอเหรอ
ใช่
อ๋อนี่
กล้วยเล็บมือนาง
นี่โอโอนี่ ลูกสุกด้วยเนี่ย ใช่ไหม
มีลูกสุกด้วยเก้าหวีแล้วเนาะ
โอ้เขาจะตัดเลยครับเนี่ยเขาจะตัดกล้วยนะเอ้า
ตัดแล้ว กล้วยสุกแล้ว
ตัดไปเลย ดูที่ทำไง
วิธีตัดกล้วย
วิธีตัดกล้วยเขานี่ ฟันก็แล้ว มันจะล้มลงมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ลงมาแล้วครับ เอ้า <laughs> นี่นี่ เจ้าของสวนกล้วย
ให้กล้วยมันเกาะต้น
ครับ อ๋อ มันจะมาหาคนถ่ายเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ มาลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
อ้าวลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้วครับ
โอ
นี่
้
กล้วยเรียกกล้วยอะไรนะ
กล้วยเล็บมือนาง
อ๋อมาแล้วครับ
สุกด้วยนะ
นี่นี่นี่มาแล้วครับ
สุกด้วย
นี่เขาจะฟันแล้ว ปึ๊บไฟ โอ้ย โอ้ย ได้มาแล้วครับนี่ นี่ ยังแจ๋วเลย นี่
สุก
สุกด้วยใช่ไหม
สุกค่ะต้นเลย
เออเออเออนี่นี่นี่กี่หวีครับเนี่ยเครือนี้
นี่ เก้าหวี
เก้าหวีนะปลูกข้างบ้านนี่เองนะ ได้ผล